สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาพบกันในห้องเรียนออนไลน์ รายวิชาภาษาไทย โดยคุณครูจันทพิมพ์ วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนั้น เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกอ่านสะกดคำที่มีตัวสะกดแม่กกกันนะคะ นักเรียนพร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มอ่านกันเลยค่ะ ปลออาปลา หอมออึกอหมึก ปลาหมึก คำต่อไปเลยนะคะ ตออัวตัว ลอเอขอเลข ตัวเลข ต่อมาคือคำว่า วออะคอวัก ซออีนอซีน วัคซีน ต่อมาคือคำว่า บออบอ รออิริ พอโอคอโพก บริโภค เรามาอ่านคำสุดท้ายไปพร้อมๆกันค่ะ คอวออามอความ สออุขอสุข ความสุข เรามาอ่านเป็นคำทบทวนกันนะคะ เรามาอ่านไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ปลาหมึก ตัวเลข วัคซีน บริโภค ความสุข คำที่มีตัวสะกดมาตราแม่กกยังมีอีกมากมาย คุณครูฝากให้นักเรียนชั้นป .หนึ่ง ทุกคนไปค้นหาอ่านเพิ่มเติมในหนังสือเรียน หรือในอินเทอร์เน็ต เพื่อฝึกอ่านเพิ่มเติมนะคะ วันนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ